บ้านทุ่งมอก ยังสามารถรักษาและก็อนุรักษ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็ขนบธรรมเนียมประเพณีดีงาม ของบรรพบุรุษมาสืบทอดมาทุกวันนี้นั่นก็คือภูมิปัญญาเกี่ยวกับการทอผ้าไทยลื้อ นะครับซึ่งคุณแม่แสงนินอุ่นตาลนะครับเป็นประธานกลุ่มทอผ้าไทยลื้อและได้ผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้ง ตุงนะครับผ้าทอตุงนะครับซึ่งเป็นสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ผ้าถุงผ้าซิ่นผ้าถุงของไทยลื้อนะครับซึ่งเป็น ฝีมือของพี่น้องไทยลื้อที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ รักษาจนจบจนกระทั่งทุกวันนี้และทุกวันนี้นะครับแม่แสงนินนะครับพร้อมกับสมาชิก ยังถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีการทอผ้าไทยลื้อให้สู่เยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลาน สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษต่อไปนะครับ